มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงวาฬเกยตื้นค่ะ เป็นเพลงในเวอร์ชั่นของ โฟร์ อีฟ เลยนะคะ ก็มีน้องอ่าแฮนนาน้องอาอาย แล้วก็น้องโจรินค่ะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง โฟร์ อีฟ ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ วาฬเกยตื้น Dance Performance ค่ะ น้องแฮนนา
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย
จงจำไว้
น้องอาอายค่ะ
ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง
น้องโจรินค่ะ
เปรียบเราเป็นปลาที่ว่ายน้ำเวียนวนต้องสับสนเพราะใจคนไม่แน่นอนฮ่า เหนื่อยล้าผู้ว่ายทวนจิตน้ำมาทั้งหลงผิดทั้งเสียเวลาเจ็บช้ำกยาเพราะตัวเอง ฮ่า
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
มีคนเคยกล่าวไว้ความพยายามมันอยู่ที่ไหนและความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะเชื่อไหม ทำไมความพยายามที่ฉันตั้งใจทำมันเพื่อเธอสุดท้ายฉันกลับจะต้องมาเจอกับความเสียใจ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ
ปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื้นตา และฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า
ว่าเดินมาไกลแค่ไหนก็ช้ำผิดหวังกับเรื่องความรักซ้ำๆมีแค่ความเสียใจไม่ย้ำต้องโดนกระทำช้ำเป็นประจำโดนน้ำมันพัดจนใจเซกันไม่เขาก็มาเทดังเหมือนจนน้ำในทะเลโดนคลื่นซัดมาเกยตื้นตาย
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยกลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยกลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล มีคนเคยกล่าวไว้ความพยายามมันอยู่ที่ไหนและความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะเชื่อไหม ทำไมความพยายามที่ฉันตั้งใจทำมันเพื่อเธอสุดท้ายฉันกลับจะต้องมาเจอกับความเสียใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรัก เธอ
โฟร์อีฟ ค่ะ นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงวาฬเกยตื้นค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้นะคะเพราะมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราทั้ง สาม คนนะคะ เสียงดีมีคุณภาพจริง ๆ เลยค่ะ ฟังแล้วไม่อยากจะหยุดสายตามองเลยนะคะเนี่ยน้องๆเขาน่ารักจริง ๆ เลยค่ะ แล้วก็ชุดของเขาก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เต้นได้น่ารักจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ทำให้ เอฟ ซี ของ โฟร์อีฟ ผิดหวังเลยนะคะ วันนี้นะคะเขาก็มากันสามสาวนะคะ ที่เหลืออีกสี่สาวเขาก็ไปร้องเพลงอื่นเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะสามสาวน้องแฮนนาน้องอาอายแล้วก็น้องโจรินนะคะเขามาร้องแล้วก็เต้นเพลงวาฬเกยตื้นค่ะในเวอร์ชันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งร้องทั้งแรปนะคะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ น้องอาอายนะคะ ก็ขาวมากๆเลยค่ะ ขาวจนอิจฉาเลยนะคะ แล้วก็น้องอาอายนะคะเออน้องแฮนนานะคะ ก็มี เอฟ ซี ตามเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยจับจดจับจ้องกับน้องแฮนนาเลยค่ะ ส่วนน้องโจรินของเรานะคะ ก็เต้นพลิ้วไม่เบาเลยค่ะ ก็เต้นกันพลิ้วกันทุกคนเลยนะคะ มีก็ต้องปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ทีมงานนะคะ เขาก็ทำให้เพลงนะคะออกมาได้สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ ที่ทำให้บทเพลงวาฬเกยตื้นน่าฟังมากขึ้นค่ะ เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยค่ะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ มีก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง โฟร์อีฟ ค่ะ อ่าถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ แต่ว่าเมย์เนี่ยจะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนนะคะ เราก็ต้องอัปเดตเพลงใหม่ๆก่อนเนาะ แล้วก็เพลงที่ปล่อยมาได้สักพักเมย์ก็จะทยอย reaction ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เมย์จัดให้ทุกคนค่ะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ bye bye โชคดี
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยด้วยน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง